สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาจากพัทยานะครับ มาถึงก็รับ ข่าวดีหรือข่าวร้ายดีเนาะ ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ก็คือว่า ฮะ เต็ง ข่าวก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม พี่ป๋องตกมันแล้ว หมดเส้นทางทำมาหากินแล้วนะครับผมผม อุตส่าห์ไม่ไลฟ์สด นี่นะครับ ดูขมับฝั่งขวานะครับนี่ก็มีน้ำมันออกมาแล้ว แต่ฝั่งซ้ายจะออกเยอะกว่านะครับ ก็เดี๋ยวต้อง รอดูว่าจะเข้าไป เปลี่ยนโซ่ได้ไหมนะครับผม จะใส่ตัวยูเพิ่มได้ไหมนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ งานก็รับไว้เยอะเลยนะครับผม ป๋องเอ้ยพี่ป๋อง ทั้งเดือนนี้ทั้งเดือนหน้านะครับโอ้โห เซ็งเลยนะผม แต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ก็แอบเซ็งอยู่นิดนะครับผม แอบเซ็งที่ว่ามาตกมันช่วงงานเยอะพอดีนะครับผม วันนี้จะไปไปงานก็ยังไม่มีตัวแทนเลย ទៅយូติดใบនោះដាក់ចលីងពីរដាក់ចុដាក់អ៊ីណូติดមួយដាក់กุละ อยู่ต่างติงตัว เดี๋ยวลองเข้าไป ใส่ตัวยูเพิ่มดูนะครับผม ก็เพิ่งไหลวันนี้วันแรกนะครับผม บางงานก็รับมัดจำไว้แล้วนะครับไม่รู้จะทำไงทีนี้ วันนี้วันที่ สิบแปดมีนาโอ้โห เมษาเลยนะเนี่ย เมษาเต็มๆเลย ก็ได้แต่นั่งดูเขาแห่แล้วทีนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ป๋องและควานด้วยนะครับผม ไม่รู้จะยังไงนะครับ จะมีเงินในเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเนาะทีนี้ พยายามลดความอ้วนแล้วนะครับลดไม่ลงนะเพราะว่าไปงานกินอ้อยกินกล้วยตลอดทางนะผม ดูงวงครับการดมกลิ่นแปลกๆไปแล้วนะครับผม การชูงวงดมกลิ่น ช้างเชือกอื่นนะผม นั่นเห็นไหมชูงวงนะผม ปกติผมจะยกธรรมดานะไม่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 มีการยกงวงดมนะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องหาช้างไปแทนนะผม หนึ่งเชือกนะผม ผมก็ลืมใส่ตัวยูไว้ด้วยหลายๆตัวนะผม เดี๋ยวต้องให้ควานแสบมาช่วยนะครับเพราะว่าควานแสบจะเข้าได้ กับผมสองคนนะผม ถ้าคนอื่นเข้าไปกลัวไล่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นลายต่างอีกนะครับผม ถ้าขึ้นคอได้แล้วก็ไม่มีปัญหานะพี่ป๋องของเรา ปัญหานี่คือเราจะขึ้นคอยังไงนะครับเพราะว่าพี่ป๋องจะไม่ยอมนอนนะครับ ไม่ยอมนอนให้ขึ้นเด็ดขาดเลยนะครับ โอ้ยตกมันแล้วปิดเทอมแล้วพี่ป๋องเอ้ยปิดเทอมพร้อมอบอุ่นอันดาเลยนะ เอออ่ะ อ่ะ หมุนมาหมุนมา หมุนมา หมุนมา ตอนนี้ก็ยังจำผมได้อยู่ครับ ฝั่งซ้ายนะครับไหล เยอะนะฝั่งซ้ายนี่ เห็นไหมครับฝั่งซ้ายนี่จะไหล จะเห็นชัดเจนมากกว่าฝั่งขวานะผม โอเคนะครับคลิปนี้เราก็ขอจบไลฟ์เพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ